ยินดีต้อนรับลูกหลานชาวอโศก ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ร่วมปฏิบัติบูชาพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ฉลองพ่อครูจะมีอายุ 90 ปี ในงาน ตลาดอาริยะปีใหม่ ปี 2567 ระหว่างวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2567 ณ บ้านราชเมืองเรือ บวรราชธานีอโศก ตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี
ตอนนี้ในปางฝันก็อยู่ที่ตลาดอาหารบาทเดียวค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาทุกท่าน
ที่เขาขายติ๊บเขาอยู่หม่องใด
นี่อยู่ฟังข้างนี้เด้อค่ะ เราจะพาทุกท่านไปชมอาหารบาทเดียวกันนะคะ ว่ามีเมนูอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
ปีนี้เนี่ยมีทั้งหมด 6 บวรนะคะ อาหารก็แต่ละบวรเนี่ยก็จัดสรรมาเต็มพิกัดนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารจานเดียว สมาคมศิษย์เก่าที่ขายน้ำสมุนไพรขายแก้ว ขายขวดอ่ะ10 บาท แล้วก็เติมน้ำได้ไม่อั้นศิษย์เก่าศรีสะอโศกก๋วยจั๊บนะคะ ที่เขาทำมาเนาะต่อมาก็จะเป็นเครือแหทางอุทยานค่ะทำส้มตำศรีสะอโศกนี่ก็จะนึ่งข้าวเหนียว แล้วก็ทำราบทั้งหมด 2 บวรร่วมกันระหว่างบ้านราชบวกศีรษะนะคะ หินผาฟ้าน้ำค้าข้าวจี่ตอนเช้าเหมาะกับหน้าหนาว ของปฐมอโศกก็จะเป็นผัดเส้นต่างๆ โดยเฉพาะผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ แล้วก็เส้นหมี่นะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้าวหมูแดง อันนี้คือของปฐมอโศก3เมนู ส่วนสันติอโศก ก็จะมีข้าวผัดข้าวต้มตอนเช้า ถัดไปก็จะเป็นผัดหมี่โคราช รานาอโศกก็จะมีขนมจีนทั้งน้ำเงี้ยวยาป่า แล้วก็อาหารพื้นเมือง แล้วก็จะมีสมาคมผู้ปกครองนักเรียนสันติอโศกทำข้าวแตนร้อนๆนะคะ ทั้งหมด 8 คูหา การบริการครั้งนี้เนี่ยพวกเราเต็มที่เลย เพราะว่าปีนี้เป็นปีของพ่อครู 90 ปีเนาะ เราก็ทุกคนก็มีใจที่จะมาให้กับงานนี้ พืชผักเนี่ยปลูกในบ้านราชเป็นหลัก แล้วก็จากเครือแหจะไม่ซื้อผักตลาดนะคะ ให้ทุกคนกินได้แบบสบายใจ เชิญชวนนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ ใครที่ตั้งใจจะมาซื้อสินค้าต่ำกว่าทุนนะคะ ก็มาได้ที่บ้านราชธานีอโศกนะคะ ในวันที่ 30 31 และ 1 มกราคม 2567 ค่ะ
แซ่บอยู่จ้าแซ่บแซ่
ยายคะมาจากไสค่ะ
มาแต่สมางมิระบงค่ะ
โอ้มากันหลายคนบ่ค่ะยาย
แม่นเบิดนี่ช่วงนี้
เจ้าตั้งใจมาซื้ออหย่างงานนี่
ซื้อน้ำตาลซื้ออันนี้ละ น้ำมัน
อ๋อน้ำมันพืชน้ำตาล
น้ำตาล หมอ
หม้อ
ยังไม่ทันได้เข้ากระติกน้ำก็ไม่ทันได้เข้า
ใจเย็นๆเนาะ
จ้า
เพราะว่าคนมันหลาย
เมื่อยกินข้าวก่อน
เออกินข้าวยายกินข้าวกับหยังนี่ได้หยังกิน
ข้าวจี
ข้าวจีเป็นยังไงแซ่บบ่คือข้าวจีบ้านเฮาอ่ะ
โอ้ยแซ่บ แซ่บหลายข้าวจี ซื้อตั้ง10 ก้อนเบิดละนี่
ปาดกินคนเดียวหรือจังไดค่ะ 10ก่อน
บ่หลานก็กินน้ำนั่นหลานน้อยๆมัน
จักบาทก่อนละจักบาท
ก้อนละบาท
อ๋อถูกเนาะ
แม่น
ค่ะ อ๋อกำลังกินหยังนี่จ้า
อันผัดซีอิ๊วหรือเปล่าพี่ผัดซีอิ๊วค่ะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างพอทานได้ไหมคะ
แซ่บค่ะแซ่บ
แซ่บหลาย
มาแต่คุดปลาขาวนี่บ้านน้ำท่วมบ้านติดกันนี่
โอ้บ้านน้ำท่วมนี่มั้งค่ะ
จ้าบ้านนี่ติดกัน
มากันหลายคนบ่จ้า
หลาย
ได้หยังกินค่ะนี่
นี่ได้ข้าวผัดกับก๋วยจั๊บ
โอ้
2 บาทิ
ซ มเบิ้งเหรอบ่ค่ะเป็นแนวไหนรสชาติ
กำลังซิมกำลังซิมอยู่
อ่ะลองซิมกันดู
อร่อยอยู่ค่ะเคยมากินทุกปี
มันคือให้มากินทุกปีเลยบ่ค่ะมา
มาทุกปี
ยายมาจักปีแล้ว
อุ้ยตั้งแต่เริ่มเลยมาเนี่ยตั้งแต่อยู่ริมมูนผลเริ่มมาประจำทุกปี
อ๋อ
มาทุกปีเพราะว่าบ้านน้ำท่วมเพิ่นก็ค่อยไปซอยเหลือ
ค่ะค่ะค่ะ
อันอาสูเพิ่นเอาของไปแจก นี่ก็ต้องมาทุกปีทุกปีมากินอาหารแซ่บ
นะคะ โอ้ อร่อยจังเลย มาจากไสเนาะค่ะ
มาจากอุบลครับในเมือง
โอ้มากันหลายคนมาจ้า
ประมาณ9 คน
มากันหมดครอบครัวเลยวันนี้
ครับ วันนี้พี่มาจากใต้ด้วยก็พาเข้ามา
อ่ะ อ๋อ
เนี่ยมาจากใต้ครับผม
อบอุ่นเลยค่ะ มากี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
ครับ ดีดีดีชอบชอบ คือเราบางทีเราได้กินแบบไม่มีเนื้อสัตว์บ้างมันก็ดีท็อกเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้ววันนี้กินอะไรบ้างคะ
อ๋อผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊วอร่อยมาก
เหรอคะ
ผัดซีอิ๊วผัดไทยอร่อยมาก
อ๋อผัดซีอิ๊วผัดไทย
แต่ที่เพิ่งได้ กิน ถุงแรก ก็อร่อยอร่อยผัดซีอิ๊วผัดไทยอะไรพวกนี้อร่อยเนี่ยน้องกิน
ข้าวหมูแดง
ไอ้ข้าวหมูแดง
อ๋อค่ะ
อร่อยอร่อย ติดใจ
ค่ะค่ะ
ดีดีแล้วของก็ราคาถูกด้วย
ค่ะ
อร่อยอร่อยทำโอ้เหมือนแบบของปกติเลย
นี่ค่ะขอบคุณค่ะ